คุณ เคยได้ยินไหม เรื่องราวที่เกี่ยวกับ ทางสามแพร่ง ความเฮี้ยน ความขลัง ความหวาดผวา ต่อจากนี้ไป บริษัท KCTV นครสวรรค์ ร่วมกับ ตัวทางเอนเตอร์เทนเมนต์ ขอเชิญท่านพบกับอีกหนึ่งความอาถรรพ์ ของ สามแพร่งฟุตบอล
We're the lads,
Green, a little undecided perhaps whether to stay on his line
we're the lads, we're the lads, we're the lads, we're the lads,
or come forward. In the end, terrific. 6.5 minutes to go until the break.
we're the lads,
Take it quickly, right
we're the lads,
towards Lovenkrands, right across the face of goal.
we're the lads, we're the lads, we're the lads.
It's looking really, really good for a place in the semi-finals. Clear. Fernando Torres
Newcastle United,
again surely sends Liverpool through to the semi-finals.
Liverpool team, and they're the best lads the world's ever seen. And we'll cheer them on forevermore. The Toon army's off to score. We're the lads, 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 we're the lads.
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครั
บัคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการ
ครับ
สามแพร่งฟุตบอลครับ
สามแพร่งฟุตบอลนะครับ
นะฮะก็พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับเช้าตรู่วันศุกร์กี่โมงครับแม่
ครับผม 8 โมงถึง9 โมงเช้าครับผม
แล้วก็ช่วงของวันเสาร์5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะครับก็มาติดตามชมในเรื่องของ3ทีมดังแห่งเกาะอังกฤษ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เริ่มยอมรับแล้วนะฮะว่าเราทั้ง3ทีมเป็นทีมดังแต่ก็อาจจะดังคนละแง่มุม
ดังมากดังมาก ครับ
ครับผม
นะฮะแนะนำตัวกันก่อนเลยขวาสุดสัปดาห์ที่แล้วออกไปเป็นเทปแรกเนี่ยรู้สึกว่า feedback ดี
โม้ไว้เยอะ
โอเคครับ
ครับ
ผมก็ต่อผีแดงครับผม
ครับผม
โอ้ยเสียงเบานะครับวันนี้ไม่ค่อยคึกคืน
แล้วก็
ผมแป๊ะเดอะคลับครับผม
ครับผมแล้วก็ชิสาริกาดงนะครับแล้วมาเพิ่มใหม่ครับวันนี้
ครับ ครับผมโน้ตนะครับ The Cop เหมือนกันครับผม
นะครับก็อย่างที่บอกกันไว้นะคุณผู้ชมครับคือว่ารายการสามแพร่งฟุตบอลเนี่ยจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนพิธีกรนะครับก็มาร่วมกันจัดมาแสดงทัศนะนะมาร่วมกันวิเคราะห์วิจารณ์ในแต่ละเกม
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับผม
นะครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับสำหรับ3ทีมเราเนี่ยนะ
เกิดอะไร ใช่ครับผม ใช่ครับ
มันมีเกิดขึ้นมากมายแต่ ก่อนเข้ารายการไปสู่รายละเอียดตรงนั้นต่อครับสำหรับสามแพร่งฟุตบอลของเราตอนนี้มีกิจกรรมดีๆ
ครับ
ครับผมตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแฟนคลับฟุตบอลทั้ง3ทีมนะครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิลนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมี feedback ตอบกลับมาเยอะพอสมควรนะครับ
ครับผม
มีแฟนคลับเราเพิ่มจำนวนขึ้น
เพิ่มขึ้นทุกวัน
เพิ่มขึ้นทุกวันครับ
ใช่
เพิ่มขึ้นทุกชั่วโมงนะครับแล้วก็กิจกรรมสำหรับคนที่สมัครเข้ามาเป็นแฟนคลับเราทำอะไรบ้าง
ก็อาจจะมีการนัดปะพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็มีเตะฟุตบอลที่สนามหญ้าเทียมตอนนี้กำลังฮิตเลยครับผม
ครับผมแล้วก็จะมีสังสรรค์กันนะ
ใช่
สังสรรค์กันครับเป็น
แล้วถ้าทีมอื่นล่ะ
ทีมอื่นก็ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับครับเรา
สมัครเข้ามาได้เหมือนกันครับผม
สมัครได้เป็นแฟนบอลทีมไหนก็สมัครเข้ามา
ครับก็มาร่วมพูดคุยกันอาจจะมีการทับถมเยอะหยันกันบ้างเป็น
เราเปิดตัวกัน ครับ
อ่าครับ
ธรรมดาของฟุตบอล
แต่สุดท้ายก็มิตรภาพ
ครับ
มิตรภาพครับผม
นะครับแล้วก็ติดต่อได้ทางไหนบ้างแป๊ะ
เพราะว่า
ติดต่อได้ทางFacebook สามแพร่งนะครับพิมพ์เลยสามแพร่งฟุตบอลครับผม
ครับก็พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปเลย
ครับผม ภาษาไทยเลยครับผมหาง่ายครับ
ครับผม นะฮะตอนนี้ก็มีเริ่มเข้ามาบ้างแล้วใช่ไหมครับเฮีย
ครับมีครับมี
เนี่ยนะฮะก็มีกันสำหรับสมาชิกตอนนี้เดี๋ยวอัปเดตจำนวนสมาชิกก่อน
อัปเดตจำนวนสมาชิกกันก่อน
ครับผม
นะครับมีนิวคาสเซิลมีอยู่17คนแล้วนะครับตอนนี้
โอ้โห17 แล้วครับ
ครับเข้ามา
ตามมาติดๆครับตามมาด้วย
ครับผม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ครับ
ก็กี่คน9 คนและ
9 คนครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็
แฟนหงส์ไงฮะ
แฟนหง8คนครับช่วยช่วยกัน
แปดคนครับ
คือณตอนนี้ 8คนนะแต่ว่า
เข้ามา
เดี๋ยว
กำลังขึ้นเรื่อย
มีขึ้นเรื่อยๆครับมี
มีขึ้นเรื่อยๆ
ๆนะเพราะ
ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ว่าผลจากการแข่งขันนัดที่แล้วก็ทำให้จำนวนสมาชิกตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้น
ความจริงผมไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนั้นมากครับ
นะ เดี๋ยวถึงช่วงนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน
แต่ผิดคาดนะครับเรื่องแฟนคลับนี่นิวคาสเซิลกลับมานำได้
ก็อย่างที่
ใช่
ผิดคาดนะ
พี่บอกไงต่อพี่บอกที่แล้วว่าจริงๆแฟนนิวคาสเซิลเยอะนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยแสดงตนเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวทีให้แสดงตน
ใช่ไหม
ใช่อย่าง
ใช่
นะ
ที่พี่ชิงเขาบอกครับต่อต้องลองฟังนะครับว่าเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์
ใช่
ของกองอังกฤษอย่าไป
ไม่รู้ต่อยังแบบคือ
ไม่รู้นะครับ
เริ่มไปค้นดูแล้ว
รุ่นเด็กรุ่นใหม่ไงเด็กรุ่นใหม่
ใช่ครับ
ไปค้นดูมาแล้วโอเค
นะใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้
นะ เอาละช่วงแรกนะคุณผู้ชมครับเราก็จะพูดถึงผล
ผล
ของนัดที่แล้วนัดที่ผ่านมานะครับปกติก็จะต้องเริ่มด้วยแมนยูมาลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลแต่
ใช่ครับผม เกิด ครับ วันนี้
สัปดาห์นี้ขอเริ่มนิวคาสเซิลก่อนเลย
เพราะว่าแดงเดือดมีอะไรเป็นเอฟเฟกต์ตามหลังขึ้นมาเยอะมากครับ
นะครับก็นัดที่แล้วคุณผู้ชมครับสำหรับ
ครับผม เกิดอะไรขึ้นครับคุณชิ
ก็อย่างที่แปะพูดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเวลาตัวแบบพิการเนี่ยมันจะเล่นดี
ครับผม ครับ ไม่ธรรมดา ใช่ ครับผม
และก็จริงอย่างที่แปะพูดไว้นะแล้วก็ต่อก็ฟันธงว่าเอเวอร์ตันนี่จะบุกไปเอาชนะด้วยนะก็ถือว่าต่อนี้ก็ถือว่าแม่นนะกับทีมอื่นๆเนี่ยจะแม่น
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
กับทีมตัวเองไม่เท่าไหร่นะ
กับทีมตัวเองนี่
ผมฟังมาหลายรอบแล้วก็ไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ครับ
ขอจับมือหนะครับหัวอกเดียวกันครับ
ครับผม
คือวันนี้มาในสภาพเดียวกันนะครับต้องเห็นใจคือนิวคาสเซิลนำไปก่อนนะนำไปก่อนจากลีออนเบสยิง
ใช่ ครับ
ใช่
อ่าใช่ครับ
นำไปก่อนตอนนั้นถ้าเป็นแฟนคลับของสามแพร่งเนี่ยก็จะ ติดตามได้ที่ Facebook นะ
อ่าใช่ผมติดตามอยู่รู้สึกว่าจะรายงานลูกเดียวนะ
เราก็จะรายงานผล ครับเพราะว่า
ครับและอีกสองลูกหายไปไหนอะครับผม
พอโดนแซงปุ๊บผมเงียบเลยผมไม่รายงานเลย
อ๋อครับ
นะครับก็สรุปก็แพ้ไป
แพ้ไปครับ2-1
ครับส่วนหนึ่งของเกมนั้นเนี่ยมันเกิดมาจากการเล่นของ เอลิงเก้ด้วยหลุดจากทางแบ็คซ้ายของนิวคาสเซิลตลอดเลย
อ๋อ
เพราะไม่มีสมาธิหรือเปล่าเห็นบอกจะนะ
หมดใจหรือเปล่าครับตัวนี้
เป็นไปได้
ไม่มีสมาธิเพราะว่าเห็นจะมีข่าวจะย้ายไปทีมนู้นทีมนี้ใช่ไหม
ไปกรุงโรมแล้ว
แต่ความจริงฟอร์มก็ดีนะครับมีหลายทีมต้องการตัวเยอะมาก
ใช่ใช่พอมันเริ่มมีการว่าน่าจะเป็นที่แน่แท้แล้วว่าย้ายแน่เนี่ยเริ่ม
ใช่ครับ ครับ
ไม่ตั้งใจเล่นหรือเปล่าหรือว่า
มัน
ใจลอยแล้วใจลอยไป
ใจลอย
ใจไม่อยู่กับตัวไปแล้ว
แล้ว ไม่อยู่กับทีมไปแล้วครับ
ก็น่าจะไปแน่นะสำหรับเอลิงเก้
อยากไปหาประสบการณ์ที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ป่ะ
คือเขาก็อยู่อยากจะได้ค่าเหนื่อยที่เยอะขึ้นด้วยนั่นแหละนะแล้วก็อยากจะไปทีมที่
อื ม ยิ่งใหญ่
มีผลงานยิ่งใหญ่
มีประวัติศาสตร์มากกว่าใช่ไหมครับ
แต่ว่าแฟนบอลนิวคาสเซิลก็รักแล้วก็ส่งเสริมเข้ามาตลอดอย่างน้อยเขามีส่วนร่วมในการ พาขึ้นชั้นมาใน
ใช่คว้าแชมป์
คว้าแชมป์ซึ่ง
ระดับ
ก็ได้แชมป์นะปีที่แล้วลิเวอร์พูลได้แชมป์อะไรไหม
อ่า ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
โอเค
เสียใจจริงๆครับ
นั่นเป็นผลของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับอ้าวแล้วผลของทั้งสองทีมเป็นไงบ้าง
ครับผม โอ้โห
อย่างเด็ดเป็นไงบ้างครับน้องต่อครับ
นี่ครับ
ไม่อยากจะพูดนะครับ
มันดีครับ
ตอบพูดว่าไงนะครับอาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเทปที่แล้ว
ก็
จำได้ไหมต่อจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าเดี๋ยวอะไร
จำได้ไหมครับเขาพูดตัวเองว่าไงนะครับ
จำได้เรายืดอกรับความจริงอยู่แล้ว
นะ
นะครับ
คือชนะแน่
ชนะแน่ครับผมว่า
ไม่เป็นกลางไม่เป็นกลางมากเลยเข้าข้างตัวเองมากเลย
คือทัศนะของเด็กหงส์คุณต้องเข้าใจ
ต้องเข้าใจ
เดี๋ยวเจ็บหนักนะเดี๋ยวเจ็บหนักนะเดี๋ยวเจ็บหนักนะ
คือว่า ไม่เป็นไรคือคนแต่ละคนผลที่แต่ละคนทำนายก็ต้องพร้อมสัปดาห์หน้าต้องพร้อมกลับมาน้อมรับอยู่แล้ว
ใช่ อ่าใช่ ใช่
ได้ข่าวว่าตอนเชียร์ไม่ใช่อย่างนี้นี่ครับ
คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนที่เราไปดูฟุตบอลนัดนี้เนี่ยนัดหยุดโลกเนี่ยเราไปนั่งดูด้วยกัน
ครับ ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็มันเดี๋ยวจะให้แป๊กค่อยๆเล่าเอฟเฟกต์มาแล้วกันว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมากมายเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นส่วนของก่อนเกมนะแล้วก็
รายละเอียดรายละเอียดเยอะครับเยอะ
อ่า
ระหว่างเกมแล้วก็หลังเกม
แล้วก็หลังเกม
ครับ
มาว่าเกมแมตช์นี้มันมีอะไรบ้างนะ
โอเคครับ
ครับผม
ก่อนเกมก็พูดถึงตัวผู้เล่นก่อน
อ่า
ตัวผู้เล่นนี่ที่แป๊ะคาดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเฮียไม่ได้มาจัดสัปดาห์ที่แล้วแป๊ะคาดไว้ก็ผิดหลายตำแหน่ง
โอ้โห ผิดเลยครับเดี๋ยวโอ้โหมาเปิดหน้าแรกระบบสี่ในตัวของรายการทีวีเนี่ยจะเป็นระบบ4-5-1แต่
นะ
ในแบบผู้เล่น
แข่งแข่งจริงเนี่ยเป็น4-4-1-1
4411ใช่ครับ
ประตูนี่เป็นเลน่านะครับแบ็กซ้ายออเรลิโอ
ใช่
แล้วก็กองหลังจะมีสเคิร์เทลกับกาลาเกอร์
คือแป๊ะเดาไว้ว่าเป็นเล่นเซนเตอร์3ตัวสัปดาห์ที่แล้วว่าเล่นเซนเตอร์3ตัว
สามเซนเตอร์อ่าใช่ครับผม
กะว่าระวังไว้ก่อน
กะว่าจะ
อ่าใช่ใช่
เน้นเหนียวแน่น
เล่นเนี่ย
ครับผมแล้วก็แบ็คขวาเคนจอห์นสันกลางก็จะมีลูคัสลาอูมูเรเลสเจอราร์ดแล้วก็โยวานโนวิชเอ้ยเอ้ยขอโทษ
เป็นเมสซี่
ไม่ใช่ครับ
ครับว่าแม็กซี่โรดริ
เป็น
แม็กซี่โร
เกสครับ
เมสซี่แล้วก็
ดริเกซ
แล้ว
หน้าต่ำ
มี
ก็เดอะเขากับโซเลส
เป็นเดิร์กเขา โซเลสเป็น
อ่า
หน้าเป้า
ในไอ้กราฟิกของทางรายการเนี่ยจะเป็น ตัวซัวเรสยืนหน้าเป้าแต่พอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยใช้เดือเขายืนค้ำแล้วใช้ซัวเรสยืนหน้าต่ำนะครับ
อ่า ครับ
เพื่อใช้ความสามารถเจ้าประตู
แล้วก็จุดนี้เนี่ยการที่สลับนำซัวเรสมาเล่นหน้าต่ำเนี่ยเป็นผลเลยนะเป็น
ใช่ เป็นผลเลยครับ
ผลจุดสำคัญเลยของเกมนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
นะ แล้วตัวผู้เล่นฝั่งแมนยูเป็นไงบ้างน้องต่อไทยถูกหมดเลยไทยถูกหมดเลยนะตำแหน่ง
ใช่
ที่ไทยถูกผลเพราะมันไม่มีใครเล่นแล้ว
ก็เพราะมันไม่มีใครแล้ว
อ๋อ
มันไม่เหลือใครแล้ว
กองหลังก็มีอยู่แค่นั้น
คู่เซนเตอร์อะไรนี่ทายถูกหมดเลยนะว่าต้องใช้คู่นี้แน่
ผมจะเอาฟาบิโอกับ ลาฟาเอลมาเล่นเซนเตอร์ก็คงไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ต่อก็ถือว่าแม่นไงอย่างถือว่าแม่น
ครับแม่นแม่นครับ
แต่ความจริง
แต่แฟนนี่นะเฮียแฟนแมนยูใน Facebook ที่เป็นแฟนคลับของรายการเราเนี่ยมาโพสต์เลยบอกว่าพอเห็นรายชื่อแผนผังผู้เล่นมาว่าคู่เซนเตอร์คู่นี้นี่บอกร้อนๆหนาวๆ
ครับ อ่าใช่
คือจริงๆคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องใช้คู่นี้อ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
เนาะคุณไม่ต้องมาพูดเยอะหรอกว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไงอ่ะ
ใช่สิกับทีมผมมันไม่มีกองหลังนี่
แต่ความจริงมันก็เป็นปัญหาของทุกทีมนะเพราะบางฤดูกาล
นะ
ใช่
ที่แมนยูก็ full team คนอื่นเขาเจ็บออดๆแอด
ใช่ไหมโอเค
ใช่
ใช่ใช่
ๆมัน ก็เป็นเอฟเฟกต์กันไป
มันก็เป็นไปตามวาระ
ตามวาระ
มันต้องยอมรับ
ครับผม
ต่างกรรมต่างวาระ
คือต้อง จัดชุดที่ดีที่สุดอ่ะ
ที่ดีที่สุดใช่
ใช่
ใช่ครับผม
แต่ว่าแมตช์นี้ก็มีกระทั่งแฟนแมนยูเองก็บอกว่าเซอร์ก็ตัดสินใจผิดหลายหลายจุดนะ
ใช่
ครับผม
ที่ว่ากัน
เหมือนอย่างที่มีข่าวออกนะเบคแฮมเขาบอกว่าแปลกใจมากที่ท่านเซอร์ drop เฟลเชอร์ลงออกไป
อ่าใช่
แล้วส่งทั้งกิ๊กกับสโคลงมาเ
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ใช่ใช่
พื่อจะเอาประสบการณ์ช่วยน้องๆใช่ครับ
เพราะ ไม่มีกลางตัวรับ อาชีพส่วนมากจะเป็นกลางโฮบอลกับกลาง
การตัวบอลตัวโฮบอล
ให้
ทำเกมมากกว่า
11ตัวจริงนี่คู่กลางเป็นใครต่อ
คู่กลางก็มีสโคคาริก
อ๋อให้สโกยืนคู่คาลิกเขาบอก
ครับผม
ใช่
ใช่
คาลิกเนี่ยมันเป็นมิดฟิลด์ตัวรับประเภทคุณชายอ่ะใช่ไหมไม่ใช่
อืมใช่
hard man
ไม่ hard man
ไม่ใช่กองกลางมาดูอย่างคีโน่หรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อ่าใช่ครับ
ใช่ซึ่งมันน่าจะใช้เฟชเชอร์ลงไปมากกว่า
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมตรงนี้ก็ถือว่าผิดพลาด
อย่างเฟเชอร์นี่ลงไปยังทำลายเกมฝ่ายตรงข้าม
เอา
ใช่คือ
ได้
ความสดเข้าสู้
แล้วก็ทำลายเกมฝั่งตัวเองด้วยนะเฟช
ใช่
ครับ
เชอร์เนี่ยก็คือเป็น
อ่าครับผม
ทำอะไรยาก
ตัวทำลายเกม
ทำอะไรยาก ความสามารถสูงครับความ
นะ
ครับผม
โอเคครับ
สามารถสูง ต้องยอมครับ
อ้าวระหว่างเกมบ้างระหว่างเกมเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก่อนก่อนก่อนที่โดนลูกแรกดีกว่า
ก็ ก่อนจะโดนลูกแรก
ครึ่งชั่วโมงแรก
โอ้โห
อืม
โงหัวไม่ขึ้นเลยครับ
อืมใช่ใช่นะ
ก็โดนบุกจริงๆครับยอมรับว่าเกมนี้เราโดนบุกอย่างอยู่ฝ่ายเดียวจริงๆ
มี อ่า
แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ลูกหนึ่งที่เบอร์บาตอฟหลุดไป
สู้ไม่ได้นะ
อ่า
แล้วยิงชนเสา
ยิงชนเสา
ชนเสาใช่
ลูกนั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้มัน
อ่าครับผม
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่
ถ้านำก่อนนี่ลูกเกมอาจจะไม่ใช่อย่าง
อาจจะไม่
ใช่
นี้
งั้นจังหวะนั้น
อาจจะเป็นเน้นตั้งรับ
อ่า
เนี่ยต่อเพิ่งเข้ามาที่ร้านอาหารที่เราชมกันอยู่พอดีนะเข้ามาเตรียมเฮเลยนะ
ใช่ใช่ครับ โอ้สวมเสื้อแมนยูมาเลยครับ
โอ้ยเข้ามาเลยกะวิ่งมาเฮเลยแต่ว่าบอลมันไปฉลับถากเสา
ตาสโมสร
อ่าใช่ครับ
ออกก็เลยมานั่งหน้าหงอยๆตามปกติ
ครับผม
<laughs>
อ่า
นะก็ตอนแรกจริงๆที่มาช้าเนี่ยบอกตัดสินใจอยู่ว่าจะมาดีไหมไม่มาดีเพราะว่าฟอร์ม10
อ่าใช่
นาทีแรกเนี่ยโอ้โห
อ่า
ลิเวอร์พูลบุกแบบสุด
โอ้โหบุก กระหน่ำครับ
แต่มันก็เป็นกับของเป็นปกติของทีมลิเวอร์พูลนะครับ
ก็ช่วย
ใช่ครับ 15 นาทีแรก
15 นาทีแรกนี่เราจะบุกตลอด
ใช่ครับ
ๆอืม
เราค่อยมาดูกันครึ่งหลังเป็นธรรมชาติครับเป็น
ใช่
แต่
อืม
ธรรมชาติ
นัดนี้กลับกลายเป็นลิเวอร์พูลบุกทั้งเกมได้อะ
ก็เขาเก่งครับ
ใช่
อ่า
ทีมเขาเก่งจริง
ใช่ไหม โอเคครับยอมรับครับยอมรับครับ
ใช่ครับ
อ่ะ
อ่า
ความคิด ต้องต่อว่าโดยรวมเนี่ยเกมเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เกมนี้โดยรวมแล้วจริงๆมีปัญหาก็คือกองหลังเช่นเดิม
ใช่
กองหลังอย่างที่รู้ๆกัน ก็ไม่มีตัวแล้วอีแวนก็ไม่อยู่ริโอเฟอร์ดินานด์วิดิกที่จะครองเกมได้
อยากให้อีแวนลงใช่ไหมครับ
ก็ยังดีกว่ายังผมคิดว่าน่าจะดีกว่าที่จะเวทบาวลงนะ
เอ๊ะสัปดาห์ที่แล้วไม่พูดอย่างนี้นี่แบ๊ะ
อ่าใช่ใช่ครับผม
ใช่เราจะแต่คือความผิดพลาดไงบอกแล้วว่าถ้าผิดพลาดอย่าผิดพลาด
อ๋อครับ
ไม่
อ๋อใช่ใช่ต่อเขาพูดมาคำหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วบอกว่า
ใช่ครับ
ถ้าไม่ผิดพลาดไง
ถ้าเล่นไม่ผิดพลาดเลยเนี่ย
อ่าใช่
ใช่ไหม ถ้าผิดพลาดเราก็ต้องนึกถึงตัวอื่น
ซึ่ งเฮียลองฟังต่อพูดว่า เวสบาวถ้าเล่นไม่ผิดพลาดเลยมันจะใช่เวสบาวหรือ
มันก็ไม่ใช่เวสบาวเนี่ยมันน่าจะชื่อลีโอเฟอร์ดินานด์นะตอนนั้น
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
อืม
ปกติอ่ะคนทุกคนน่ะอยากจะต้องเล่นให้พัฒนาขึ้นใช่ไหม
ใช
อ๋อครับผม
่
แต่ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน
ดูแล้วปั้นไม่ขึ้น
แต่เขาได้รับการต่อสัญญาใหม่นะครับเวสบาว
แต่แฟนแมนยูคงคิดอย่างผมอะว่าไม่อยาก
อ๋อ
ท่านเซอร์เขาคงเห็นอะไรสักอย่างนะ
วันนี้ นั่งต่อมาเทปสามแพร่งฟุตบอลวันนี้ดูแบบ
ดูเงียบเงียบเงียบปกติ
ไม่เหมือนสัปดาห์ที่แล้ว เนาะยังไงก็ไม่เป็นไรฮะคนเรามัน
ครับ
ฟุตบอลคือฟุตบอลครับแพ้ชนะ
ฟุตบอลคือฟุตบอลมีอะไร
ฟุตบอลครับ
ใจนักกีฬา
จะพูดอีกไหมในสำหรับเกม
ก็คิดดูวันนี้ชวนใครมายังไม่มีใครจะมาด้วยสักคนเลย
อ๋อครับ
คือ
กลัว
คุณสราวุธนะหมีแดงเนี่ย
สราวุธก็ชวนมาบอกโอ๊ยไม่ว่าง
อ่า
<laughs> แล้วสุชาติมั่วไปเรื่อยอ่ะ
อ๋อ
สุชาตินี่เตรียมทับถมนะอย่างที่ผมบอกไว้สัปดาห์ที่แล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยว ไม่ว่างเหมือนกัน
ฮะ
เนี่ยมาลิเวอร์พูลมาสองเลย
นะ
ทีมมันใหญ่ครับประวัติศาสตร์มัน
ครับผม
คุณแป๊ะสำหรับเกมนี้เป็นไงบ้าง
เยอะ
เกมนี้ที่ มันอยู่หนึ่งที่เหตุผลที่ชนะเนี่ยเดลกิตวางแผนมาดีนะครับที่เปิดหน้าแรกเพราะว่าถ้ายังเป็นรอยฮัสซันคุมเนี่ยผมว่าเขาน่าจะตั้งรับอ่ะไม่กล้าบุกผีแดงแล้วก็ไอ้กลางแมนยู มันอย่างที่บอกไปไม่มีกลางรับธรรมชาติ
ใช่
ทำให้จังหวะไอ้ลิเวอร์พูลเติมเกมเนี่ยไม่มีกลางรับมาช่วยกองหลัง
ไม่มีตัวตะเกม
แล้วคนแก่ไปเล่นสองคนพร้อมกันกับเกมแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผม
ก็พลาดอ่ะ
แล้วก็ที่ตัว